สวัสดีวันนี้วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แอดมินจากกลุ่มต่อต้านการพนันนะครับ ก็เป็นไปตามคาดสมาชิกเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ในกลุ่มไลน์ของเราได้มาระบาย รัฐบาลโอนเงินเข้ามาช่วย ห้าพัน บาท หวังว่าอยากจะได้ เพิ่มมีทุนแล้ว ห้าพัน โอนเข้าไปเล่นบาคาร่าออนไลน์ การพนันออนไลน์ เสร็จแล้วเสียนะครับ ก็มาบ่นเหมือนเดิม เสียดายเงินไม่น่าเลย อย่างนั้นอย่างนี้ แอดมินก็อยากจะดึงสตินะครับ คนที่อยากได้เงินเขา เขาก็อยากได้เงินเราเหมือนกันนะครับ แอดมินพูดเสมอว่าบาคาร่าออนไลน์ การพนันออนไลน์ มันไม่ใช่การพนัน มันเป็นเกมหลอกลวง เกมที่เขาควบคุมไว้ได้หมดแล้ว ช่วยกันเตือนกันดึงสติกันนะครับ เงินทองหายาก แอดมินปักลิงก์ทางเข้ากลุ่มไลน์ไว้ข้างล่าง เข้าไปคุย เข้าไปแชร์ประสบการณ์กัน เข้าไปเตือนกันนะครับ พวกเราต้องไม่เป็นเหยื่อ ให้เขาหลอกนะครับ เงินทองหายาก มันไม่ใช่การพนัน มันเป็นเกมโกง ลองเข้าไปดูในคลิปในช่องของเรานะ วิธีโกงยังไง แอดมินก็เอามาเฉลยมาแชร์ไว้ คนที่ตื่นรู้แล้ว ก็ช่วยกันเตือนกันนะครับ แต่ว่าแอดมินเป็นห่วงผู้เล่นหน้าใหม่มาก คิดว่ามันเป็นการพนัน แล้วพอมีทุนสักหน่อยเขาโอนมาให้ ห้าพัน หมดภายในวันเดียวเลย เข้าไปในกลุ่มไปเตือนกันนะครับ ปักลิงก์ไว้ข้างล่าง